สวัสดีครับช่องทำมาหาแดกวันนี้ออกมาจับปลา เหมือนอย่างเคยไม่มีปลาเป็นลมเป็นคลื่นเป็นลมหนาว ลมไม่มีฝน <laughs> เออน้ำไม่มีปูไม่มีปลาแล้ววันนี้ วิ่งเรือเข้าบ้านแล้วเนี่ยไม่มีปลาวันนี้ไม่มีปลา ปลากินยากลำบากแล้ว น้ำมันใหญ่ด้วยน้ำสิบสามสิบสี่ค่ำน้ำอย่างนี้ก็ว่ามันไม่มีปลา <laughs> ก็ออกมาดู เออเผื่อว่ามันมีมันไม่มีก็ กลับเข้าบ้าน นี่สถานที่ท่องเที่ยวเขาอยู่กลางทะเลเป็นเกาะกลางทะเลเขานิยมมาท่องมาเที่ยวกันเนี่ย เขาเรียกเกาะดอนเกาะไข่นอกเกาะไข่ใน เนี่ยปีใหม่อย่างเงี้ยโอ้นักท่องเที่ยวเขามามากเต็มไปหมดทุกวันเลย เออมีร้านออกมีร้านอาหารให้กินให้ดื่ม เออ แต่ปีมงปีใหม่นี่ก็ มีเงินมีงานกันแล้วต่อไปนี้ก็นักท่องเที่ยวเขามามากมาย เออถ้าใครจะมาเที่ยวมาอะไรก็เชิญชวนมาได้เลยนะครับเนี่ย เออ เป็นเกาะกลางทะเล กลางทะเล ทะเลบ้านเราเลย เรือชมทะเลวันนี้เรือชมทะเลบรรยากาศดีลมเย็นชื่นใจ บรรยากาศสวยๆงามๆเลย ท่องเที่ยวเข้ามา กันมากเกาะพีพีวันหนึ่งเรือวิ่งไปเกาะพีพีภูเก็ตไปเกาะพีพีวันหนึ่งสองสามร้อยลำอ่ะ อย่างนี้เกาะพีพีไม่มีที่จะอยู่แล้วมีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย <laughs> เต็มไปหมด เออ ไม่มีที่แว่งแล้วเกาะพีพี เออ ต่อไปนี้ก็จีนเปิดประเทศแล้วก็มาเกาะยาวบ้านเราอย่างนี้ก็ ทุกวันนี้ก็ร้านอาหาร เต็มไปหมดเลยกลางคืนพวกเขาที่ออกเที่ยวแล้วก็กินข้าวกินปลากัน เอ่อทุกวันเนี่ยร้านอาหารที่เกาะยาวที่เขาทำไว้ก็เต็มทุกร้านเลย เออ เขามาเนี่ยหาดนี่ก็เต็มไปหมดแล้วเรืออะไร เกาะกลางทะเลเกาะธรรมชาติบรรยากาศดีๆ ใครจะมาท่องมาเที่ยวมาอะไรก็อย่าลืม วันนี้เราก็เนี่ยนั่งกันอยู่หัวดอนอยู่เนี่ยไม่มีงานวันนี้ไม่มีงาน นอนกันมั่ง <laughs> ธรรมชาติสวยงามๆพี่น้องเลย อ่าเสียลาจักรจี้กัน ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะปีใหม่นี้ก็ไว้พรทุกคนมีความสุขความเจริญ มีเงินมีทองใช้กันได้มาท่องมาเที่ยวกัน ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับกดติดตามไว้ด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วย ซับสไครบ์ด้วยนะครับ